I've been fucking hoes and popping pillies, man. I feel just like a rock star.
ก็สู้เขาคนนั้นบ่ได้ดอก คันเจ้าคิดสิไปแล้ว ก็ไปโลด อ้ายสิอยู่คือเก่า อยู่หม้องเก่า ท่าเจ้าอยู่ส่ำนี้ล่ะอีนางเอ้ย
มันคนบ้านใด
โอ้ผมกำลังเพลินเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ในรถอะไรคงไม่ต้องบอกนะฮะหน้าตาแบบนี้คือรถ Ford Everest นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็น Ford Everest Sync สองนะครับ นี่นะให้ดูก่อน ปกติหน้าจอ Ford Everest ไม่เป็นแบบนี้แน่นอน เราย้ายลงมาอยู่ข้างล่างนะครับ อ่า ดูด้านล่างได้เลยนะครับ อันนี้คือระบบเดิมของรถยังอยู่ครบนะครับ ในกรณีที่ลูกค้าเป็น Sync สองนะครับแล้วติด Interface ไป Interface มีปัญหานะครับ เบื่อละนะครับ แล้วรถหมดประกันแล้วด้วยนะครับ อยากจะย้ายระบบแบบนี้นะฮะ แล้วก็ใส่จอสุดๆไปเลยนะครับ เป็นจอ Advanced นะครับ Android IPS นะฮะ ตัวนี้พี่หนุ่ยนะครับ ไอ ที ก็รีวิวไว้นะครับ ถือว่าเป็นตัวท็อปสุดในท้องตลาดนะครับ หน้าจอที่คมชัดนะครับ เป็นระบบ IPS เลยนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ processor เนี่ย ในตัวจอด้วยนะครับ ปรับแต่งเสียงได้ละเอียดเลยนะครับ อันนี้คือเอาเสียงเข้าตัว Line In เนี่ยของตัวระบบรถนะครับ ถ้าเป็นว่าก่อนเนี่ยเราต้องมาบิวนะฮะ มาบิววางด้านบนนี้ไม่ต้องเลยนะฮะ แล้วข้อดีของตัวนี้มันก้มเงยได้เห็นไหมฮะ มันก้มเงยแบบนี้นะครับ ก้มเงยนี่ไม่เท่าไหร่นะฮะ นี่ฮะ ยกขึ้นมานะครับ นี่ฮะ
เพื่ออะไรเพื่ออะไร
เพื่อให้คนด้านหลังเนี่ย มีวิสัยทัศน์ในการมองให้ดีขึ้น แล้วก็สามารถที่จะใส่แผ่นนะครับ ใส่แผ่น ดี วี ดี เล่นได้นะครับ เสียบ ยู เอส บี ได้นะฮะ ในเก๊ะก็ยังมี ยู เอส บี ให้อีกหลายเส้นเลยนะครับ นี่นะฮะเวลาเปิดไฟหรี่ปั๊บนี่นะฮะ เปิดไฟหรี่ไฟหน้าสีปุ่มก็ติดแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ แล้วบอกก่อนว่าเสียงดีมาก
แต่อาย
นี่
เอิ้นม
แล้วผมแล้วผมลองกรอไป
ี แบบของข้าเอ็งอยากจะรักข้าก็ไม่ว่า
อันนี้ลำโพงเดิมนะครับ คันนี้ไม่ได้เปลี่ยนลำโพงนะฮะ
เอ็งจะเกลียดข้า ไม่ว่า สักหน่อย ไอ้หนุ่มบางไหน มันใส่กางเกงหุ่นสวยถ้าเอ็งช้างกางเกงขาควย คนสวยไม่ต้องมาขอ
เห็นไหมฮะ โอ้โห สุดยอดมากครับ
หากเจ้าบานเย็น
ใส่จอนี้เข้าไปในเสียงดีเลยนะครับเพราะว่าจริงๆ
คิดไปเด่นในกรุง
ตัวนี้เนี่ยมีคอร์เรเซอร์ที่ปรับเสียงได้ได้ละเอียดนะครับ
อยากจะทิ้งข้าให้เศร้า
ถ้ากดเข้าไปนี่นะฮะ
หน่อย
นี่ฮะ ปรับเป็นกราฟเลยนะครับ
ข้าจะไม่คอยขวา
แล้วยังมีปรับในส่วนระบบต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับ
งตา
อ่ะ กดออกมาก่อนนะครับ แอปหลักๆที่ผมลงให้นะครับ ก็มี Netflix นะครับ มี Spotify มี True ไอ ดี นะครับ นะฮะ มี JOOX นะครับ มี Player เล่นไฟล์หนังไฟล์เพลงนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ Play Store นะครับที่สามารถดาวน์โหลดแอปเพิ่มเติมได้ แต่ที่ต้องล็อกอินเข้าไปก่อนนะฮะ ก็ใส่ Gmail เข้าไปนะฮะ แล้วก็สามารถเล่น YouTube ได้นะครับ ไปดูในส่วนของ True ไอ ดี กันดีก่อนดีกว่านะครับ พอดีถ้าเป็นลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยบางทีเราติดกล่องดิจิตอลทีวีเข้าไปในรถก็ไม่สามารถที่จะรับชมได้เพราะบางจังหวัดก็มีสัญญาณนะครับบางจังหวัดก็ไม่มีสัญญาณนะครับแต่ถ้าเป็นระบบ Android นะครับเป็นจอ Android ตัวนี้นะครับเราก็ลงแอป ทรู ไอ ดี ให้คุณลูกค้าแล้วนะฮะคุณลูกค้าก็สามารถที่จะดูทีวีนะฮะในระบบ ออนไลน์นะฮะ นี่ครับแล้วภาพคมชัดนะครับผมบอกเลยนี่นะฮะ เห็นไหมครับ เวลาเปลี่ยนช่องนะฮะกดแตะนะครับกดตรงนี้นะฮะนี่เลือกช่องได้เลยนะฮะก็มีช่องหลากหลายนะครับ ให้รับชมนะฮะนี่นะครับอ่ะเรากดที่ไทยรัฐนี่แบบนี้นะฮะ
บอกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อวัวของบังดังมากในตลาดเลย
อันนี้เรียกว่าดูได้ทั่วไทยเลยนะครับขอเพียงแค่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ
ครับผม
เปิดมากี่ปีแล้วครับ
นี่นะฮะภาพคมชัดเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้หน้าจอเป็น
เปิดมาร่วมๆสามสิบปีแล้วครับ
สามสิบปีแล้วเหรอ
ไอพีเอสด้วย
ตั้งแต่ตาเลยครับคุณตาขายมาได้สักห้าหกปีเนี่ยก็จะ
นะ นะครับ
เออ
เป็นรุ่นพ่อผมละพ่อขายไล่มาสักประมาณสิบกว่าปีระหว่างนั้นพ่อก็ฝึกฝนลูกด้วย
เนี่ยคมชัดเลยนะครับ
อืม
ว่าแบบพ่อทำอะไรลูกก็มาทำด้วยพ่อ
นี่นะฮะ
อืม
มาตลาดแต่เช้าลูกก็มาตลาดแต่เช้ามาแบบ
ออกแดดหน่อยออกแดดหน่อยมีคำถาม
ครับผม
ดูวิธีการทำของพ่อ
มาว่าเวลาออกแดดเป็น
อ่า
จากนั้นก็จะเป็นรุ่น
ยังไง
จริงๆ
นี่ก็อยู่
ลูกละ
ออกแดด
กลางแดดนะ
ก็คือรุ่นพวกผมละ
ไม่มีปัญหาเพราะว่าเพราะ
ที่
อ่า
ว่าเนี่ยถ้าจอ
จะดำเนิน
เมื่อกี้บอกพวกผมแล้วมีหลายคนเลย
ทั่วไปเนี่ยมันแหงอย่างนี้นะฮะตอนนี้มันเราปรับ
ใช่ครับ
กี่คน
มีพี่น้องอยู่สี่คนครับ
มุมมองนะให้มันหลบแดดได้
สี่คนทุกคน
ใช่ครับ
นะครับก็ความคมชัด
มาดูแลร้านนี้หมดเลยเหรอ
ใช่ครับรวมถึงลูกสะใภ้ด้วย
นี่ไม่ต้องห่วงแน่นอนนะครับ
ลูกสะใภ้ด้วยเอาทุกคนเลยต้องมาดูที่นี่
นี่ผมเร่งแสงไม่สุดนะนี่ผมเร่งแสงมาแค่ครึ่งเดียวเองนะครับ
พ่อเรียนจบมาไม่ต้องไปไหนมาอยู่ร้านพ่อ
อ่
มาทำงานที่
ทำงาน
า
นี่เลย
นี่ความคม
ที่นี่เลย
แล้วที่บอก
ชัดขนาดนี้
กลางคืนกลางคืนก็
ให้ฝึกด้วยนี่ฝึกอะไรบ้าง
ผมอย่างเช่น
ก็คือเราสามารถที่จะดิมแสงได้นะครับ
ตอนเช้ามาครับ ก็หุงข้าวครับข้าว
นี่ฮะ
ตามใจชอบเลย
หมกข้าวมันที่ขายอยู่ในร้านเนี่ย
นี่นะฮะ
ใช่ไหม
อืม
นี่ฮะ
แล้วก็จะที่ก็ก๋วยเตี๋ยว
สามารถเร่งแสงได้นะฮะไว้ให้พอกำลัง
อืม
แล้วก็ซุปหางวัว
สวยงามนะครับ
อืม
นี่อ่ะกดออกมานะครับจะมีในส่วนของ
โรตี
Netflix นะครับ Netflix แล้วก็อ่าถ้าคุณลูกค้าที่เป็นลูกค้าของ Netflix อยู่แล้วแล้วก็มาล็อกอินนะครับรับชมภาพยนตร์ของ Netflix ได้นะครับนี่ฮะ นี่ครับความบันเทิงไร้ขีดจำกัดนะครับของ Netflix นี่นะครับแล้วก็ในส่วนของแผนที่นำทางกด จี พี เอส ขึ้นมานะครับก็สามารถใช้งานในส่วนของ Google Map ได้เลยนี่ตรงนี้นะครับเปิดการจราจรเรียบร้อยแล้วสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ เซ็นทรัลบางนา นี่
ไปที่อื่นบ้างก็ได้
นี่นะครับรวดเร็วมากๆครับไปเป็นที่เดียวครับตอนนี้นะครับนี่นะก็กดนำทางได้เลยนะครับนี่คือความเจ๋งอ่ะโอเคกดออกมายังไม่หมดคันนี้มีในส่วนของกล้องรอบคันนะครับตัว ทรี ดี นะครับนี่ครับผมตีไฟเลี้ยวซ้ายนะครับนี่ฮะ
เดินหน้าไหมเดินหน้าถอยหลังได้ไหม
ตีไฟเลี้ยวขวานะครับนี่ฮะ
นี่ข้าง
นี่ครับ นี่ซ้ายขวานะครับ นี่นะครับ โอเคอยากเดินหน้าเหรอครับเดี๋ยวผมลองเดินหน้าดูนะครับผม
ๆจะได้เห็นฟุตบาทไงเอาหน้ารถเขาไว้นะคุณตั้ม
โอเค โอเค
เหล็กทั้งดุน
ปั๊บปั๊บ นี่อ่ะฮะโอเคถอยจอดถอยจอดถอยจอดนะครับ
อ่าถอยจอดไง เทียบกับข้างรถเลยใช่ไหม
นี่นะฮะนี่นะครับถอยจอด
อ่าอันนี้คือข้างรถ
นี่นะครับ เราก็จะเห็นแบบนี้นะครับข้างรถเราแบบนี้นะครับฝั่งนี้เป็นฟุตบาทแล้วนะครับนี่อันนี้เป็นรถจริงๆนะครับที่วิ่งนะฮะ นี่ครับอันนี้คือมุมมองกล้องถอยหลังนะครับนี่นะฮะ คือจะเห็นเป็นภาพจริงทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าเราจะเลี้ยวเนี่ยเราตีไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ อ่าขอผมขออนุญาตปิดก่อนที่ไฟเลี้ยวขวานะก็จะเห็นแบบนี้นะครับนี่ที่ไฟเลี้ยวขวาเป็นรูปจำลองนะครับ รูปรถนะฮะที่ไฟเลี้ยวซ้าย แต่ว่าตรงนี้ของจริงทั้งหมดนะฮะ รถที่วิ่งไปมานี่คือของจริงทั้งหมดนี่นะครับ
ชัดขนาดไหน
ภาพคมชัดมากๆนะครับ เพราะว่าบวกกับตัวกล้องนะครับที่คมชัดนะครับ แล้วบวกกับตัวจอที่เป็นระบบไอ พี เอสเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับเรื่องความคมชัดเนี่ยบอกเลยว่าคมชัดมากๆนะครับ
อืม
แถมตัวกล้องรอบคันตัวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะบันทึกลงในตัวเองได้นะครับ ตัวนี้หรือว่าจะบันทึกลง ยู เอส บี ก็ได้อยู่ที่คุณลูกค้าตั้งค่านะครับ เพราะว่าในตัวกล่องมันก็มี memory ในการบันทึกอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้
แต่มันจะไม่ใช่บันทึกเหตุการณ์หน้ารถเหมือนทั่วไปต้องอ่า
อ่าใช่คือมุมมองอะต้องบอกก่อนมุมมองมันจะไม่เหมือนกับกล้องบันทึกเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
อ่า
มุมมองมันเป็นมุมมองของการช่วยจอดซะมากกว่านะครับภาพมัน
จะมีลูกค้าเข้าใจผิดเยอะ
ภาพมันจะวายคือลูกค้าจะเข้าใจผิดว่าติดกล้องรอบคันก็
เป็นกล้องบันทึก
บันทึกใช่จะไปคาดหวังแบบนี้ไม่ได้บางทีป้ายข้างบนป้ายทะเบียนมันจะมองเห็นไม่ชัดนะครับ เหมือนกล้องบันทึกหน้ารถนั่นเอง
อันนี้บันทึกการใช้งานเฉยๆ
ใช่นะฮะนี่ครับปรับกล้องหน้าแล้วนี่คือกล้องด้านหน้ารถนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นตรงนี้นะครับเป็นการชนเรานะครับ ให้ดูง่าย
รีวิวการใช้งานดูภาพกล้องบันทึกหน่อย
ดูภาพกล้องบันทึกนะครับ ผมก็ต้องใช้รีโมทนะครับ
อ่า
ในการเข้าไปดูนะฮะนี่ครับไปกดเข้าที่ไฟล์วิดีโอ
อ่าเข้าที่ browse
อ่าครับ นี่ก็มีวันที่บอกแบบนี้นะครับ เราก็เลือก อันนี้คือข้างในที่ผมยังยังไม่ตั้งไม่ตั้งไม่ตั้งวันที่นะยังไม่ตั้งวันที่ก็เป็น
คร่าวๆ ก็จะเจอไฟล์แบบนี้เนาะ
อ่าฮะใช่ครับผม
วันที่เวลาแล้วก็กดโอเค เพย์ไปเลย
ใช่ครับเนี่ยครับ
ไม่ยากนะอันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ตอนที่กำลัง calibrate กล้อง
ใช่ อันนี้คือตอนติดตั้งนะนี่กำลังผมกำลังเดินกลางผ้าอยู่เลยนี่นะครับ
นี่มันจะบันทึกประมาณนี้ค่ะ
ใช่ครับผม เนี่ยครับ
บันทึกตอนใช้งานสตาร์ทรถนะ
คือจะเห็นเป็นสี่ตัวแบบนี้นะครับอ่าฮะนี่แบบนี้
เห็นปะว่ามุมมองจะไม่เหมือนกล้องบันทึกเหตุการณ์
ใช่ ทะเบียนมันจะเห็นไม่ชัดงั้นอย่าไปคาดหวังกับกล้องที่ช่วยจอดนะครับคือถ้าลูกค้าที่ต้องการกล้องบันทึกเหตุการณ์จริงๆแนะนำให้ติดกล้องบันทึกเหตุการณ์เพิ่มนะครับ
อ่า
แต่ว่า
อ่า
ไอ้กล้องรอบคันเนี่ยมันเหมาะกับการช่วยจอดนะครับ เหมาะกับรถยกสูงที่อ่ามุมมองต่างๆนะครับมันมองไม่เห็น
อ่า เหมือนคันนี้ก็ติดใช่ไหม คันนี้ก็ติด นี่นี่นี่
ใช่ครับผมคันนั้นก็ติดครับผมอ่านี่แบบนี้นะการใช้งานไม่ยากนะครับ ก็มีรีโมทนะฮะที่เหลือก็อย่าไปเล่นมันนะครับ ผมตั้งค่าให้หมดแล้วนะครับ เราจะดูวิดีโอก็ใช้นี้อย่างเดียวนะฮะในส่วนของการ setting เนี่ย มันก็จะมีการ setting ในส่วนของการตั้งค่าการบันทึกตรง record ตรงนี้ครับ เราก็สามารถที่จะไปเลือกในหมวดของของการบันทึกได้นะครับ อ่าฮะ นี่ Hangout ก็คือ ยู เอส บี นะครับจะมี ยู เอส บี บันทึกให้นะครับ คือ built in ก็คือในตัวมันก็มี memory บันทึกอยู่แล้ว
ขอดูเมนูหน้าตารีโมทหน่อย หลักๆก็กดแค่ตรงไหนเองคุณตั้ม
หลังๆก็คือจะเข้าเมนูกดอันนี้
อ่าสามขีดใช่ไหม
ผมกดออกก่อนกดตรงนี้ครับสามขีดมุมขวานะครับ
อ่าสามขีด
กดเข้ามาก็จะมีเมนูขึ้นมาอย่างนี้ที่เหลือก็ใช้แค่แค่นี้เองครับขึ้นลงซ้ายขวาโอเค
อ่า เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาโอเค
ใช่ครับ จะออกก็กดลูกศรย้อนกลับนะครับ แค่นี้เองนะฮะโอเคนะครับ หลักๆก็ประมาณนี้ โอเค
ใช้เวลาติดตั้งกี่วันคันนี้
สองถึงสามวันนะครับแต่ใช่จริงๆเผื่อเวลาเวลาที่เราขอคือเวลางานเราเยอะครับ
ขอเวลา
ไม่ใช่อะไรนะฮะ
<laughs>
ก็ขอเวลานิดหนึ่งนะครับ ก็สำหรับคุณลูกค้านะครับที่ใช้รถ Ford Everest เป็นชิ้นสองนะครับแล้วอยากได้จอที่เจ๋งนะครับแบบ ไอ พี เอส แบบนี้นะครับทำรอบเดียวจบๆไปเลยนะครับ แล้วก็ย้ายจอ display มา ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับที่ Mirage Audio นะครับสำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์ที่เดียวนะครับ เบอร์โทรศูนย์สองครับ สาม แปด สาม สี่ ห้า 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 นะครับ ส่วน ไลน์ นะครับพิมพ์ at sign นะครับตามด้วย Mirage Audio นะครับก็แอดเข้ามาสอบถาม ทุกโปรโมชั่นราคารวมถึงการติดตั้งแบบนี้ได้ อย่าลืมนะครับถ้ารถรุ่นไหนที่ไม่แน่ใจว่าทำได้ไหมรถเราเปลี่ยนไปแล้วไงก็ถ่ายรูปส่งมาได้แอดเราได้เดี๋ยวเราจะตอบ คำถามคุณลูกค้าทุกคนนะครับสำหรับนี้ลาแล้วครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ